ไปเล่นกับเขาแล้วนนท์ ตัดภาพมาที่ป้าจอยกับพี่เฟิร์น สองแม่ลูกเริ่มจะคล้ำแล้วผิวเริ่มคล้ำเหมือนกำลังนั่งจีบหนุ่ม <laughs> ไม่กล้า โอ้ เอาเอาเอา เอา
นี่แม่กลัว
กลัวแค่แรกๆแค่นั้นแหละป้าจอย นี่ไอ้น้องไอ้เด็กผู้ชายคนนั้นดูแลดีมากเลยอะนะ <laughs> คอยแบบ
เขาฝึกการ take care ได้มั้ง
เออวินัย
เออ
วินัยความเอื้ออาทร
เพราะว่าสังเกต
นี่คือ ทีมนักมวยหมดเลยเนี่ยใช่ไหม
เพราะว่าสังเกต
เด็กๆพวกนี้คือนักมวยหมดเลย
เขามาแล้วเขามองเขาเล่นแล้วเขาแบบเหมือนห่วง เออ
อืม
เขาดูแลน่ะ take care ดีอ่ะดูแล้ว
ทีมนักมวยหมดเลยนะจ๊ะที่เห็นนี่คือแบบมีแต่นักมวยทั้งนั้นเลยนะจ๊ะทั้งผู้หญิงผู้ชายจ้ะเด็กอะ
มันอาจจะแบบว่า
แม่นางข้าวเขาก็พอแบบ <laughs> ดูหุ่นนักมวยดิ <laughs> เห็นผมไหมครับเออเออเห็นผมไหมครับ
มวยน้อย
ไม่จับ
นนไปอยู่ที่เขานั่น
อืมเห็นแล้ว มือมาเจอ <laughs> กรีดทำไมกรีดทำไม ไม่ต้องอาบน้ำไม่ได้แต่มันคัน เรือก้อยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยก อุ๊ยมันโชว์ให้ฉันดูพอดีเลยอ่ะ มาตอนนี้แบบแสงกำลังสวยดีมากเลย นะป้าจอยเนาะ แสงกำลังสวยดีมากเลยอะ
หาให้ อันนี้เอาให้อะไรนี่ ถือผักบุ้งอยู่ ต้องเป็นเต่าไหมอะ
มันไม่ห่วงตัวด้วยอ่ะ ป้าจอยยิงผักบุ้งหนูเลยอะ งวกข้าควายมันท้องงวกงวก เฮ้ย พวกมึงรีบมาแล้วก็ให้หญ้าให้กูกินเดี๋ยวนี้แล้วนะ เออกูหิวเห็นกูร้อนไหมเนี่ย รออยู่ยาวนานมากแล้วนะลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้ามาสักทีเราชื่อว่านกกระจอกเทศนะเธอมีอาหารไหมเรากินไหมนี่เรามีกันแค่สองตัว นี่ดูสิมีหรือเปล่าอาหารน่ะโอ้ดูเราชะเง้อคอรอแล้วอ่ะ อาหารมาให้เราหน่อย สิพ่อคะ แบบว่า อุ้ยดูมันโชว์ดิ มันเหมือนแบบว่าฉันเป็นนักแสดงนะฉันเป็นนักแสดงประจำฟาร์มค่ะ
มันโชว์ใช่ไหม มันโชว์ใช่ไหมเนี่ย พอเราไปเห็น
เห็นไหม ฉันสวยไหม
โอ้สวยมาก อ่ะ
ใช่ไหม
ถ่ายให้จอยมั่ง
ป๊าป๊ามันคือไก่
ไก่
ทุกคนดูตื่นตาตื่นใจกับฟาร์มสัตว์นครนายกฟาร์มแกะนครนายกแต่มันไม่ได้มีแค่แกะนะ ดูสิมันมีเยอะแยะไปหมดเลย กระต่ายมันหายไปไหนหมดขี้มันเต็มไปหมดเลย เอ้าแล้วแกะไปไหนอะ ไปเข้าให้มันสิลูก
นั่นตัวอะไร
กวางไง
โอ้ยนี่ไงผักบุ้งผักบุ้งนี่เอาให้เต่าดิ
เดี๋ยวเราเมื่อไปได้
ฮัลโหลจ้า โอ้พี่ไม่อยู่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยขโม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 ย เอา โอ้ยป๊าป๊าน่าโมย อันนี้มันชื่ออะไรอ่ะ กระจงเหรอ กวางพาน นี่ข้าวมันดูดนมแล้วอะ แพะกินนมแล้วข้าวแพะกินนมแล้ว มันตัวโตเยอะแยะเลยเนี่ย อุ้ยคาปิบาร่า ใบข้าวคาปิบาร่านี่ เอ้ยเอาผักบุ้งให้กินหน่อยสิ
อุ้ยเต่าตัวใหญ่มาก อะไรนะแล้วมันอยู่ด้วยกัน
คาปิบาร่าไปเข้า
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อย่ายัดมือเข้าไป
ป้าจอยไม่รู้จักกันเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นคาปิบาร่าครั้งแรกนะครับ
ป้าจอยไม่เคยเห็น
อย่ายัดมือเข้าไปเข้าใจไหมคะ ไม่มีอาหารมาให้ฉันกินมั้งเหรอพวกแก <laughs> ไปข้าวห้ามจับ no no เอาอย่าดึงสิลูก นี่
มันเองของจริงเลย
มีปลาสวายด้วยเห็นไหมตัวเบลเลอร์เลย
อุ้ยเฟิร์น ปลานี่เหมือนในเดอะมอลล์ หมูน้อยเฟิร์นน่ะดูหันตูด ไอ้ไหนไอ้ในไก่ตาย เลยแม่ ตัวใหญ่ไอ้ไหนไอ้ตัวเล็กๆไอ้ตาย ก้นเด้งจ้ะ เพื่อนหนูเพื่อนหนูเพื่อนหนู
เฮ้ยวิ่งมาเต็มเลย
อย่าไปใกล้มัน
หมูไม่เป็นไรหรอกป้าจอย อุ้ย อ๋อ
ตัวล่ำกันเลย
อืม
ตัวละ500-600เลย
<laughs> หันได้ตัวละ600เลยเนี่ย อุ้ยมันมีเบบีด้วยอ่ะ ไปข้าวลูกดูไก่นั่นที่ลูกชอบนั่นน่ะเห็นไหม ดูสิลูก
ใช่ใช่ใช่
เจอ ตายลูกมาหัวบานอ่ะ
เขย่าสิใบข้าว คะป๊าป๊านั่งสิ นี่ไงฮัลโหลวางอยู่นี่ ได้ยินน้องใบข้าวไหมคะ
หยุดยัง ตอบ
ใช่ต้นองุ่นมันจะ อุ้ยนั่นน่ะข้างบนน่ะ มีคนหนีร้อนมาพึ่งเย็นอยู่ตรงนี้ <laughs> ว่าไงว่าไงว่าไง แอบหนีร้อนมาพึ่งเย็นอยู่ตรงนี้แล้วสิ รถก็มาไป
น้องยุงอยู่ในนั้นก็มีนะ อุ้ยดูเจ้าแกะพวกนี้นี่น่ารักมากเลย <laughs> เย็นสบายเลยสิ คาเฟ่เขาก็ตกแต่งได้สวยมาก